สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ มีพระเครื่องมาทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิ่นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ถ้าดูไม่ทันดูยังไงนะคะ รูปภาพไม่ชัดเจนสามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้นะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ อกตลอดแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นสมเด็จเนื้อผิวแตกลายงานะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เกศทะลุซุ้ม ด้านหลังเนื้อผิวจะมีความขรุขระนะคะ นี่แต่หน้าหน้าพระสวยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อมวลสารขึ้นให้เห็นให้ชมชัดๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระสมเด็จพายคู่นะคะ เป็นสององค์ในหนึ่งองค์นะคะ แบบนี้เลย รายการที่หกนะคะ เป็นสมเด็จมีฝังตะกรุดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ มวลสารขึ้นให้ดูให้ชมชัดๆเลยนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นสมเด็จขี่แพะนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ด้านหน้าจะมีเป็นผ้าจีวรนะคะ เป็นมวลสารด้านหลังเป็นหนังยานมีเขียนหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ด้านใต้ฐานจะมีเป็น ตาโค้ดสัญลักษณ์นะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ ด้านหลังเป็นรอห้านะคะ เหรียญเนื้อกระไหลสวยๆเลยนะคะ พี่แต่กรอบนี่อาจจะผ่านการใช้งานมานะ มันดูเก่านะคะ แต่เหรียญด้านในนี่ยังมีความใหม่อยู่เลยนะคะ ยังดูสวยอยู่เลย ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระ ลีลานะคะ พระลีลาเม็ดขนุนใส่กรอบนะคะ องค์นี้ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระ หลวงพ่อเงินนะคะ ถักลวดนะคะ ถักลวดนี่เป็นเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นการแบบเหมือนคล้ายๆเลี่ยมนะคะ พี่แต่เขาถักลวดคล้องแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่รายการที่สิบห้านะคะพี่ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะ เหรียญปีพศสองห้าหนึ่งสองนะคะ รายการที่สิบ เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะคะ วัดหนองน้ำขุ่น อำเภอแกลงจังหวัดระยองปีสองห้าสามสี่นะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญนั่งพานเจริญพรหลวงปู่บุญมานะคะ วัดเขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ปีสองห้าหกแปดนะคะ เป็นเหรียญนั่งพานลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินวัดใหม่คำวันนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อปลดหนี้นะคะ วัดพระธาตุวายโย ฉะเชิงเทรานะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ลงยาลายธงชาติสวยๆเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ เนื้อผิวทองเหลืองนะคะ มีความเก่าแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ มีต่อโค้ดกอไก่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมาวัดสว่างสามัคคีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ องค์นี้นะคะนี่ เป็นหลวงพ่อสิริพัชรคุณนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟเนื้อผิวทองเหลืองนะคะ ด้านใต้ฐานนี่จะมีรอยตัดช่อรอยตะไบนะคะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระ เนื้อผงออกสีขาวๆแบบนี้นะคะ พี่นี่เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชดูเนื้อผิวนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานมีรอยต่อโค้ดนะคะ เนื้อผิวจะมีออกสีเงินๆแบบนี้ด้วยนะพี่เป็นเหมือนเขาเรียกว่า เหมือนแบบ ติดมานะคะพี่นะเป็นทองเหลืองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระที่ระลึกอายุครบแปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เป็นเหรียญพระนาคปกนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระหลวงปู่มหาศิลานะคะ รุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ ปีสองห้าหกหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะคะ หลวงพ่อศรีสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ปีสองห้าสามห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นสิงห์สามขวัญเนื้อผิวทองเหลืองนะคะนี่ องค์นี้นะคะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เนื้อผิวรมดำนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสาม ต่อไปรายการที่สามสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ด้านหลังเป็นหลังยันเต็มนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้อผิวทองเหลืองนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ปีสองห้าสามแปดนะคะ แปดสิบปีกรมตำรวจด้านหลังเป็นตาโล่สัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นพระ อาจารย์สุริยันนะคะวัดป่าวังน้ำเย็นปีสองห้าห้าเจ็ดนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพระอาจารย์ทีมใต้ร่มเย็นเสาห้านะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะเหรียญเสมาต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อรวยนะคะวัดตะโกชื่อรุ่นรวยทรัพย์นะคะองค์นี้รายการที่สามสิบเก้านะคะต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะเป็นหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะองค์นี้รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะเป็นพระท่ากระดานนะคะองค์นี้นะคะนี่ใส่กรอบไว้สวยๆแบบนี้เลยนะคะต่อไปนะคะรายการที่สี่สิบสองนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ พลทนทหารบกที่เจ็ดค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สี่สิบสามนะคะเป็นพระรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะเรียมกรอบเก่านะคะเป็นพระเก่าพระกุแบบนี้เลยนะคะทรงเหมือนพระสมเด็จนะคะสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะรายการที่สี่สิบสามนะคะต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอใส่กรอบไว้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะองค์นี้นะคะหน้าตาพระประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สี่สิบห้านะคะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ด้านหลังพระอาจารย์ทีมนะคะ เป็นทรงใบโพนะคะเหรียญต่อไปรายการที่ สี่สิบหกนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะออกวัดสแกนะคะปีสองห้าสองศูนย์นะคะด้านหลังเป็นยันหลวงปู่ดูแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพิมพ์เตาได้ เตารีดองค์เล็กนะคะองค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะมีพันเชือกที่คอแบบนี้ด้วยนะคะ รายการที่ สี่สิบเก้านะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะวัดป่าถ้ำขามนะคะจังหวัดสกลนครมีรอยจานด้วยนะคะเหรียญนี้ต่อไปนะคะรายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ ชลบุรีนะคะด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะองค์นี้นะคะเนื้อผิวสวยๆเลยนะคะรายการที่ห้าสิบรายการสุดท้ายนะคะถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ